ศูนย์จัดการกองทุนชุมชน เป็นการเชื่อมโยงบูรณาการ การบริหารจัดการกลุ่มกองทุนต่างๆที่มีอยู่ในชุมชน ทั้งจัดตั้งโดยภาคประชาชน และสนับสนุนจากภาครัฐ ด้วยการบูรณาการข้อมูลกองทุนชุมชนในพื้นที่ เชื่อมโยงการบริหารจัดการกองทุนในชุมชน ให้สามารถใช้เงินทุนอย่างคุ้มค่าเกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สิน และบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพโดยมีเป้าหมายมุ่งไปสู่การบริหารจัดการหนี้ หนึ่งครัวเรือน หนึ่งสัญญา ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านน้ำซับ หมู่ที่ เก้า ตำบลศรีกระอาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก เป็นศูนย์จัดการด้านการเงินของชุมชนเล็กๆ ที่อยู่ท่ามกลางชุมชนที่ยังคงมีทรัพยากรทางธรรมชาติ ต้นไม้ ป่าเขา ควบคู่ไปกับความเจริญทางด้านวัตถุ เศรษฐกิจ สังคมที่มีความเปลี่ยนแปลงตามกระแสโลกาภิวัตน์ ระบบทุนนิยมเริ่มครอบงำ จนทำให้สถาบันครอบครัวอ่อนแอ ชาวบ้านมีการกู้เงินทุนในชุมชนและนอกชุมชน โดยแต่ละครัวเรือนมีการกู้เงินหลายสัญญา ทำให้การบริหารจัดการหนี้ของชาวบ้านมีความยากลำบาก ต้องหมุนเงินในครัวเรือนเพื่อใช้หนี้อยู่เสมอ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านน้ำซับ จึงเป็นองค์กรภายในชุมชน ที่จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาการมีหนี้หลายสัญญาของชาวบ้าน ทำให้ชาวบ้านบริหารจัดการหนี้สินที่มีได้ง่ายขึ้น สถาบันการเงินชุมชนบ้านน้ำซับจัดตั้งเมื่อเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นศูนย์จัดการกองทุนชุมชนในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเป็นแกนนำหลักในการพัฒนาหมู่บ้าน มีกลุ่มองค์กรในหมู่บ้านเข้ามาเป็นสมาชิกของศูนย์จำนวน เจ็ด กลุ่มดังนี้ หนึ่ง กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต สอง โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน สาม กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง สี่ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ห้า กลุ่มเลี้ยงไก่บ้านและไก่ชน หก กลุ่มทอพรมอเนกประสงค์ เจ็ด กลุ่มปุ๋ยอินทรีย์ คณะกรรมการบริหารศูนย์จัดการเงินทุนชุมชนบ้านน้ำซับ หมู่ที่ เก้า ตำบลศรีกะอาง มี สาม คณะดังนี้ คณะกรรมการฝ่ายอำนวยการ คณะกรรมการฝ่ายติดตามตรวจสอบ คณะกรรมการฝ่ายส่งเสริมอาชีพ และคณะกรรมการที่ปรึกษา โดยมีแนวคิดเพื่อจัดการหนี้ครัวเรือนให้มีประสิทธิภาพ ส่งเสริมกระบวนการบริหารจัดการหนี้ให้แก่กรรมการ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชน และแก้ไขปัญหาหนี้สิน สำนึกดี แผนดี บริหารหนี้ได้ ด้านการบริหารจัดการ แก้ไขปัญหาหนี้สินของครัวเรือนสมาชิก โดยการบริหารจัดการหนี้ไปสู่ หนึ่งครัวเรือน หนึ่งสัญญา สอง บูรณาการเชื่อมโยง การบริหารจัดการกองทุนชุมชน เพื่อส่งเสริมอาชีพ และสร้างรายได้ สาม ส่งเสริมการเรียนรู้และทักษะในด้านการบริหารจัดการเงินทุนชุมชนให้แก่คนในชุมชน ด้านผลสัมฤทธิ์การดำเนินงาน เป็นศูนย์จัดการกองทุนชุมชนต้นแบบโดยยึดหลักธรรมาภิบาล มีการใช้ข้อมูลในการบริหารจัดการหนี้ มีการวิเคราะห์ข้อมูลลูกหนี้และจัดแบ่งประเภทลูกหนี้ บริหารจัดการหนี้ให้เป็น หนึ่งครัวเรือน หนึ่งสัญญา การส่งเสริมอาชีพครัวเรือนเป้าหมาย การบริหารจัดการหนี้ลดหนี้ของครัวเรือนเป้าหมาย การบริหารจัดการหนี้ปลดหนี้ สำหรับเทคนิคที่ทางศูนย์ดำเนินการสำเร็จเป็นรูปธรรม การส่งเสริมเครื่องมืออุปกรณ์ทำมาหากิน เพื่อสร้างโอกาสทำกิน ลดสัญญา ปลดหนี้มีออม จากสถานการณ์ปัจจุบันในการทำมาหากิน ครัวเรือนยังขาดอุปกรณ์ในด้านการขนส่งสินค้า การเดินทางเพื่อออกไปประกอบอาชีพ ดังนั้น ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนเล็งเห็นว่า ถ้าไม่สร้างโอกาสทำกินแล้ว จะมีอาชีพ มีรายได้มาปลดหนี้ได้อย่างไร จึงมีการทำสัญญากู้ยืมเงินสำหรับจัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ทำมาหากิน โดยมีหลักการพิจารณาดังนี้ ผู้กู้ต้องมานำเสนอข้อมูลความจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องมืออุปกรณ์ทำมาหากิน วงเงินที่จะกู้ ระยะเวลาการใช้คืน คุณสมบัติของผู้กู้ต้องเป็นสมาชิกกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งของชุมชน ต้องประกอบอาชีพนั้นจริงไม่น้อยกว่าหนึ่งปี มีเงินออมสัจจะ มีประวัติการใช้คืนดี ไม่หนี้เสีย จัดทำสัญญาและชำระคืนเป็นรายเดือนเท่านั้น เทคนิคนี้ทำให้ครัวเรือนที่กู้ยืมเงิน มีภาระหนี้สินที่มีดอกเบี้ยต่ำ มีความยืดหยุ่นในการชำระเงิน เพราะเป็นการชำระคืนกับกองทุน หากมีปัญหาติดขัด สามารถปรึกษากับศูนย์ได้ตลอดเวลา ส่งผลให้มีความสุข และทำมาหากินได้เต็มที่เต็มกำลัง อีกทั้งยังเป็นแบบอย่างที่ดีในการประกอบอาชีพที่มีความสุขในชุมชนอีกด้วย สำหรับบุคคลตัวอย่างที่เข้าร่วมโครงการ หนึ่งครัวเรือน หนึ่งสัญญา นายสมชายพ้าวงศ์สมัครเข้าร่วมโครงการ ปัจจุบันมีหนี้สัญญาเดียว แปดหมื่น บาท กู้ยืมเงินจากกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เป็นสมาชิกกลุ่มเลี้ยงไก่บ้านและไก่ชน นางสาวยลดาจารัตน์สมัครเข้าร่วมโครงการ ปัจจุบันมีหนี้สัญญาเดียว หกหมื่น บาท กู้ยืมเงินจากกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เป็นสมาชิกกลุ่มทอพรมอเนกประสงค์ นางสำลีเดชะ สมัครเข้าร่วมโครงการ ปัจจุบันมีหนี้สัญญาเดียว หกหมื่น บาท กู้ยืมเงินจากกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เป็นสมาชิกกลุ่มปุ๋ยอินทรีย์ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านน้ำซับ บริหารเงินทุน สนับสนุนการออม พร้อมปรับสภาพหนี้ ส่งเสริมวิถีชีวิต เศรษฐกิจพอเพียง